จริงๆเวลามันคึกแล้วมันแอ่นทุกตัวเลยนะพี่นนท์
เหรอ
เวลามันคึกว่ามันจะแอ่นอกสู้มันเป็นการคัดลักษณะมาเรื่อยๆหลายๆรุ่นจนแบบ
ครับ
เป็นนิสัยเป็นปกติของมันเวลามันคึกปุ๊บมันจะเนี่ยมันจะแอ่น
อ้าว เฮ้ย
เนี่ย
ดูดิเฮ้ยเป็นไง
บางตัวแอ่นจนแบบหงายท้องไปเลยก็มี
เอาเหรอเฮ้ยปกติหัวมันต้องอยู่อย่างนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนี้หัวไปอยู่ข้างหลัง
หัวอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็สดๆร้อนๆเลยที่นี่สถานที่นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้สัตว์น้ำประจำชาตินะครับผมซึ่งเปิดใหม่นะครับวันนี้ขนลุกเลยน่าจะเป็นรายการแรกๆมั้งไม่รู้ว่าเขาทำกันไปหรือยังนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวขอคุยกับผู้อำนวยการศูนย์ก่อนนะครับท่านโจ๊กนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับผมอันนี้พี่โจ๊กจำพี่โจ๊กได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตให้ก่อนหน้านี้สักประมาณรูปพี่โจ๊กเมื่อ2
ครับ
ปีที่แล้ว
มีงานด่วน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บอกก่อนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะ ไม่พูดคำนี้ เพราะว่า
ศูนย์เรียนรู้ตืด
ใช่
สัตว์น้ำประจำชาติไทย
เพราะอะไรเพราะว่าผมบอกก่อนแพลตฟอร์มที่เราลงทุกแพลตฟอร์มครับเขาห้ามพูดคำนี้ทุกคนจะได้รู้กันเพราะว่าเวลาผมพาไปหาสัตว์น้ำประจำชาติของเรา
ครับ
ผมก็พยายามจะไม่หลุดพูดแต่ทุกคนรู้แหละใช่ครับ
ครับในวงการเนี่ยรู้แน่นอนแต่คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยังไม่รู้ทั้งที่มันเป็น
ครับ ครับ
สัตว์น้ำประจำชาติมา 4-5 ปีแล้วครับ
สัตว์น้ำประจำชาติไทยนอกจากปลานี้มีปลาอะไรอีกไหม
ถ้าเป็นปลามีชนิดเดียวครับคือปลาตืด
ปลานี้ มีปลาชนิดเดียวคือปลานี้
ครับ สัตว์บกคือช้าง
แล้วก็ปลา
สัตว์น้ำคือปลาตืดสายพันธุ์ที่เป็นสัตว์น้ำประจำชาติมีอยู่แค่ สายพันธุ์เดียวคือเบต้าสเพนเดน
อันนี้คือเบต้าสเปนเดน
ครับส่วนอีก 4-5 ชนิดนั้นก็คือเป็นสายพันธุ์แท้เป็นปลาตืดเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นสัตว์น้ำประจำชาติแต่เจ้าตัวสเพนเดนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของปลาแฟนซีที่เลี้ยงกันทั้งหมดทั้งมวลทั่วโลกเนี่ยครับคือมาจากเบต้าสเพนเดน
ครับ
นี่ครับนี่คือตัวอย่าง ของปลาตืดภาคกลางนะครับมีหลายชื่อนะครับแล้วก็แก้มแดงภาคกลางแหล่งกระจายพันธุ์ก็อยู่ตั้งแต่ภาคกลางจนขึ้นมาถึงภาคเหนือ
อ๋อ ภาคกลางครับผม อ๋อ
ครับผม ก็จะเป็นลักษณะเด่นก็คือหางแดงนะครับแล้วก็ ชายน้ำ กระโดงมีแดงนิดหน่อยแล้วก็มีแก้มสีแดงอันนี้เป็นลักษณะเด่นของเจ้าตัวนี้
ปกติพวกนี้อยู่ในป่าป่ะครับ
ครับอยู่ในหนองน้ำครับถ้าอยู่ในป่านั้นช้างครับ
ที่เขาบอกว่า ไปหาปลาป่าอันนี้อยู่ในช้างอันช้าง
ใช่ชื่อเรียกปลาป่าแต่เมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนสมัยก่อนจริงเนี่ยจะเรียกกันลูกทุ่ง
ลูกทุ่งอ๋อปลาลูกทุ่งปลาลูกทุ่ง
ครับแต่ยุคสมัยนี้เราเปลี่ยน ใช่ ครับปลาทุ่งปลาลูกทุ่ง
สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมครับในธรรมชาติ
มีครับมี
มีใช่ไหมครับ
มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าแหล่งกำเนิดมัน
อ๋อ
โดน
ยาฆ่าแมลง
แปรเปลี่ยนไปเป็นใช่
ในทุ่งนา
ใช่ครับ
มียานู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ
ใครเป็นคนเลี้ยงลูกครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายเลี้ยงลูก
ตัวผู้เลี้ยงลูก
อ๋อ
อันนี้จะไม่ค่อยเห็นสีสันมันเพราะว่าแสงข้างนอกจะมากกว่าแล้วก็
ครับ
ตู้ค่อนข้างจะสว่าง
ตอนแรกเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็เอาพวกนี้มาเพาะเลี้ยงนะและ พอเวลาลูกเขาลงจากวอร์ดอะ และตัวผู้อะ เขาฟึบดูด
ครับ
ผมตกใจนึกว่ากินลูกผมเคาะตู้ปุ้งปุ้งปุ้งยายา
กลืนเลยครับทีนี้
จริงๆมันเขากินหรือว่าเขาพยายามพ่นหรือเขาอะไรยังไง
ถ้าตามธรรมชาติแล้วตัวผู้จะเป็นตัวเลี้ยงลูกนะครับลูกตกลูกอะไรเนี่ยพวกเนี้ยปลายังว่ายน้ำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะควงสว่านแล้วก็ตกลงพื้นถ้าตกลงพื้นแล้วไม่ขึ้นไม่ได้ลอยขึ้นมาเนี่ยจมน้ำตายครับ
เลี้ยงลูก ครับ อืม ครับ อ๋อ
เป็นปลาแต่จมน้ำตายนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนั้นที่เห็นตัวผู้เขาดูดอะคือเขาจะดูดลูกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่อมลูกขึ้นมาเพื่อที่ไปปล่อยบนวอร์ดให้ลูกปลาได้เกาะที่วอร์ด
อ๋อคอกหนึ่งกี่ตัวครับสำหรับของไทยเนี่ยภาคกลางเนี่ย
อยู่ที่ความสมบูรณ์ครับ
อยู่ที่ความสมบูรณ์
แต่ปลาป่าเนี่ยลูกจะไม่ได้เยอะมากก็หลักร้อย
ครับ ได้ไหม
อย่างสมมุติว่าเราอยากจะไปปล่อยใช่ไหมครับ
ครับ
เราไปเอาจากแหล่งหนึ่งเนี่ยจากภาคกลางเนี่ยมาปล่อยทางแหล่งภาคเหนือ
อืม อ่า
มันก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนของ
ปนเปื้อน
แหล่งภาคเหนือได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปล่อยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องไปหา พ่อแม่พันธุ์จากในแหล่งที่มันกำเนิดอยู่แล้วแล้วก็มาตอนนี้เราก็มี
อื ม
ประสานกับทางสำนักงานประมงจังหวัดนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่เขารวบรวมสายพันธุ์ปลาในพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะเอามามอบให้เราแล้วเราก็จะเพาะ
ครับ ครับ
แล้วก็นำกลับไปปล่อยคืนสู่แหล่งต้นกำเนิด
อ๋อ เอานี่เขายังอยู่กับตัวเมียเหรอครับ
มีตัวเมียอยู่ด้วยครับ
เราไม่ต้องเอาออกเหรอครับ
ถ้ามีที่แอบพอนะครับก็หรือกว้างพอเนี่ยกลุ่มปลาป่าเนี่ยไล่เดี๋ยวเขาก็แอบได้
ตัวผู้ไล่ใช่ไหม อ๋อ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่กว้างพอเนี่ย
มันจะไล่แล้วแหละ
หรือว่าอาหารไม่พอเนี่ยเขาก็จะกินลูกไอ้ตัวนี้อาหารเพียงพออยู่แก้มแดง
ครับ ประกาศป่าภาคกลางและภาคเหนือภาคกลางและภาคเหนือคือ
ใช่ คือแหล่งกระจายพันธุ์มีตั้งแต่ภาคกลางจนไปถึงภาคเหนือ
อ่า
แหล่งอื่นก็อาจจะลงไปได้บ้างครับ
มีทุกภาคเลย
มีทุกภาคเลยครับ
สวยจริงๆนะ character แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นพวกแฟนซีนอกจากแฟนซีธรรมดาแล้วก็จะมีแฟนซีที่เป็นไฮบริด
ให้
จากตัวแท้อีกนี่ยิ่งสนุกหนักเข้าไปอีกครับ
อ๋อ มันเลย
ใช่ครับ
พวกแฟนซีเนี่ยต้นฉบับพื้นเพมันมาจากไทยไหมหรือมันมาจากนอก
ต้นกำเนิดจากสเปนเดนนี่แหละครับแต่ว่าบางตัวไปถูกพัฒนาที่ต่างประเทศ
ครับ
ครับอย่างพวก
อืม
half moon อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไปกำเนิดที่โน่นไปปรับปรุงพันธุ์ที่โน่นเป็นโครงสร้าง half moon
มาหางยาวมาอะไรมา
เสร็จกลับมาบ้านเราคนไทยพัฒนาสีสันจนแบบ
โอ้โหสุดยอด
ครับ คือมันคือปลาพื้นถิ่นบ้านเรา
ครับ
เกษตรกรบ้านเราเนี่ยเพาะง่ายอยู่ละ
อืม
แต่ว่าเรื่องของการพัฒนาเนี่ยครับเราก็ทำได้รวดเร็วกว่าต่างประเทศ
ครับ
ครับต่างประเทศที่เอาไปพัฒนาเนี่ย เขาอากาศบ้างอะไรบ้างเรื่องการเลี้ยงอาหารเนี่ยก็จะสู้เราไม่ได้
ใช่
ครับอมไข่กระบี่ครับ
อมไข่กระบี่ใช่ไหมครับอะไรคืออมไข่ครับ
ครับ อันนี้ก็คือปลาตืด
อ่า
อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับของไทยวางไข่
ครับผม ครับ
แล้วไม่ได้ก่อวอร์ดผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บอมไข่ไว้แล้วก็ฟักไข่ในปาก
เป็นตัวในปากเลย
ใช่
และลูกวิ่งเขาวิ่งออกไหมฮะ
ครับพวกนี้เป็นกลุ่มที่เขาอยู่ในน้ำไหล ฉะนั้นเขาจะก่อวอร์ดไม่ได้เขาจะวิวัฒนาการให้แบบ
อ๋อ อ๋ออยู่น้ำไหลคืออาจจะเป็นตามลำธารตามแท้อยู่ใต้ใช่ไหมครับ
ตามใช่ใช่ครับน้ำตกเอยอะไรเอยน้ำไหลเอย
เหนือมีไหมเหนือมีไหมอมไข่
เหนือเหมือนจะมีด้วยนะครับ
อ๋อเหนือเหมือนจะมีด้วย
ครับ
อุ้ยแต่สีสันเขาก็ดูแบบว่าจะเป็นซีดๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับสีก็จะไม่สดใสเหมือนพวก ก่อวอร์ดแต่บางตัวก็จะมีสีแดงสีเหลือง
แล้วได้มีการ พัฒนาขึ้นมาหรือยังครับ
ก็ยังไม่เยอะครับส่วนมากจะเป็นสปีชีส์ครับ
อ๋อยังไม่เยอะปลาซิว
นี่ปลาซิวตัวนี้ครับปลาซิวเจ็ดสี
ปลาซิวเจ็ดสี
นี่คือปลาในลำธาร ทางภาคเหนือเรานะครับ
อ๋อเพราะเลี้ยงที่ศูนย์แม่โจ้เฮ้ยอย่างเงี้ยจัดแบบว่าเป็นตู้ไม้น้ำเล็กๆอ่ะ
ใช่ถ้าตรงตู้แม่น้ำนี่สวยมากครับ
สวยมาก ลูกปลาพวงนี่คือปลาพวงธรรมชาติเหรอครับ
ใช่ครับ
ปลาพวงผิดไหมพี่โจ๊ก
มันมีหลายไม่แน่ใจเหมือนมันจะมีหลายชนิด
มันมีพวงทองพวงน้ำเงินพวงนู่นนี่นั่น
ฟองชมพูครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วพวกนี้เลี้ยงเชื่องเดี๋ยวมันทะเลนมันชอบแบบว่าชอบมาหาเวลาเรา
ใช่ใช่ครับ
ทำแบบนู่นนี่นั่นอะแมลงเนี้ย
ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะลงบ่อด้านหน้าแล้วก็ ให้เขาดูพฤติกรรมให้เด็กๆเขาดูพฤติกรรม
ครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มตัวหนึ่งที่เป็นปลาอัตลักษณ์ของไทยด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็กินอาหารเม็ดแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็
ครับ
หัดให้กินแมลง
เออ
แต่ยังไม่ยิงนะครับยังไม่ยิงยังไม่ค่อยชินพื้นที่
ครับ เรายังไม่ชิง ต้องอยู่ในบ่อ
ครับ
บ่อในบ่ออะไรเงี้ยมันจะยิงง่ายอยู่คำว่ายิงนี่คือ พ่นน้ำ
พ่นน้ำ
ที่เขาเรียกว่าเสือพ่นน้ำนะคือเวลาเขามองตามยอดไม้ที่มีแมลงอะไรเกาะหน่อยเขาก็พ่นน้ำปุ๊บให้แมลงลูกมาแล้วเขาก็วิ่งไปกิน
ใช่ ลงมา ใช่ครับ
แต่จริงๆลูกไม่ใช่กินเฉพาะแมลงนะลูกปลาก็กินนะลูกกุ้งอะไรประมาณนี้ครับกินได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ครับ เขาเป็นสัตว์นักล่าตัวหนึ่งเลยเหมือนกัน
ใช่ครับนอกจากในห้องนี้โซนนี้ยังมีอีก ข้างนอกอีกเพียบเดี๋ยวไปดูโซนนอกกัน
ครับ
อันนี้อยู่สวรรณานะครับห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
จริงๆแล้วเป็นห้อง แมลงครับแล้วก็สัตว์ข้อป้องแล้วก็พวกที่ไม่มีกลุ่มชัดเจนก็มารวมที่นี่หมดเลย
ครับ บึ้งตะกายสายฟ้า
ใช่ครับ เป็นบึ้งสายพันธุ์ใหม่ของไทย
พี่โจ๊กอยากหน้าใสไหมครับ
สักหน่อยไหมครับพี่นนท์
<laughs> สปาหอยทากกันไหมครับผมโอ้โหอันนี้เป็นหอยทากอะไรครับ
สักหน่อยไหมครับ เป็นกลุ่มใช่ครับหอยทากแอฟริกา
แอฟริกา จะเป็นพวกในกลุ่มพวกหอยทากยักษ์หอยทากตัวใหญ่ๆนะครับพวกนี้แล้วก็ลูกๆขายได้ด้วย
ครับ
เลี้ยงลูกๆขายได้และออกลูกเยอะด้วย
แล้วแต่ชนิดไปพี่นนท์
แล้วแต่ชนิดใช่ไหมครับ
บางชนิดออกลูกง่ายบางชนิดต้องเลิกอายุที่2-3 ปีถึงจะเริ่มออกลูกออกครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน10-20 ตัวแล้วแต่ชนิดออกง่ายก็ออกแบบเดือนละ2 รอบเนี้ยแต่ตัวออกยากก็ปีละครั้งสองครั้งก็มี
หอยทากนี่ หอยทากนี่มีเพศไหมครับ
หอยทากมีเพศครับแต่ว่าเขาจะสลับกัน ในตัวเดียวเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งสองเพศ
แต่เวลาผสมคือต้องมาเจอกัน
อ่าใช่ครับเจอกันไม่ใช่ผสมในตัวเดียวกัน
ผสมในตัวเดียวกันไม่ได้ หลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าเฮ้ยสัตว์ที่มันมีสองเพศเนี่ยผสมกันเอง
สองเพศในตัว แต่ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถเป็นได้ทั้งสองเพศในช่วงเวลาหนึ่งเขาจะเป็นตัวผู้
อืม
ช่วงหนึ่งหรืออาจจะเป็นสัตว์เป็นตัวเมียนะครับ
ก็เลือกเอา
เลือกเอา ตัวนี้ผมเลี้ยงผมไม่รู้สึกว่ามันเหมือนตุ๊กแกผมว่ามันเหมือนชูก้า
เหมือนชูก้าเหรอครับเขาชอบกระโดดเหรอครับ
ใช่ มันแบบ
อ๋อ
เหมือนอุ้มชูก้าครับ
อ๋อดูดิ นี่
ก็เป็นนี่เป็นกลุ่มแมงมุมทั้งหลายครับ
กลุ่มแมงมุมทั้งหลายทารันทูล่านะครับ
แมงมุมโน่นแมงมุมนี่แมงมุมนั่น
นี่เป็นไงท่ายาก
อ้าว ท่ายาก
ท่ายากครับ
ขึ้นไปทำอะไร
แมงมุมก็เป็นกลุ่มที่สำหรับจัดตู้เอาไว้โชว์นะครับเอาไว้ดูไว้โชว์ ธรรมชาติเลี้ยงง่ายมาก บอกเลย
เลี้ยงเหมือนไม่ได้เลี้ยงอะไร
ใช่ครับเลี้ยงง่ายมาก
เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ
ใช่ครับ
ครับ
ที่บ้านคือของผมเอ้า เราเคยมีแมงมุมด้วยเหรอ ลืม <laughs> ก็ยังอยู่ได้นะครับแต่จริงๆก็ถ้าเลี้ยงแล้วก็สมควรที่จะดูแลให้ดีนะครับคอยเพิ่มความชื้นเพิ่มน้ำให้น้องหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
เดเกโก้ก็มีและดูแลไม่ยากนะ
ครับ ใช่ง่ายมาก
คือของผมดูแลแบบใช้กรงใหญ่ๆเลย เป็นกรงมุ้งลวดปลูกต้นไม้เยอะๆปล่อยเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ว่ามี
เขาออกทั้งปีไหมครับพวกนี้
ตอนที่ผมเพาะที่เชียงใหม่ออกทั้งปีครับ
ออกทั้งปี
ออกทั้งปีออก
ปีหนึ่งก็น่าจะหลายรอบมั้ง ต่อหนึ่งคู่
มันแทบไม่มีฤดูครับพี่นนท์
ไม่มีเลยเหมือนจิ้งจกบ้านเรา
มันก็ออกของมันเรื่อยๆเลยทั้งปี ช่วงหนาวก็อาจจะเว้นยาวหน่อยแต่ก็ยังไข่อยู่
อ๋อ ครับจากลูกมาไข่เนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มไข่ได้
ถึงจะเริ่มไข่ปีน
ใช่ครับ ปีหนึ่งจากเกิดนะครับ
ประมาณปีนึง ครับโตเร็วครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของงูต่างประเทศ
ใช่ก็เป็นกลุ่มงูสีงูคิงงูคอน
นะครับ MBK อุ้ยนี่หลายปีแล้วฮะใช่ไหมฮะ
ตัวนี้แก่มากแล้วครับตัวนี้18ปี
ฮะ MBK 18 ปีผสมพันธุ์ได้ไหม
ตัวนี้เป็นตัวผู้ถ้าตัวเมียไม่ค่อยถึงเพราะว่า10กว่าปีก็จะเริ่มจากไปแล้วเพราะว่าเขาไข่อะมันต้องใช้พลังงานจากร่างกายเยอะ
เป็นตัวผู้ สม อ๋อ
อันนี้แก่จนตาฟางแล้ว
เวลากินนี่คือต้องเอาอาหารมาจ่อเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยนะเรนโบว์บัวก็จะมี2ตัวใช่ครับตัวนี้เป็น โคลัมเบียครับ
โคลัมเบีย
ใช่ครับ
สวยอะ
โคลัมเบียเรนโบว์บัวถ้าปกติบราซิเลียนจะออกสีแดงแดงอย่างนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ ค้างฟ้าไปแล้วตอนนี้
ค้างฟ้าไปแล้ว
ก็คือหมายความว่าตอนนี้มันขึ้น CITES 2
พวกนี้ standard เขา ดุไหม
ไม่ดุคือความเงาเขาจะไม่ได้เงาจ๋าเหมือนบราซิเลียน แต่เฉดสีเขาไม่เฉดกาแฟครับตัวนี้ให้ลูกมาทุกปีเลย
พวกนี้คือถ้าสมมติมีทรายนี่เขามุดไหม
จริงๆเขาชอบอยู่ชื้นๆครับความเงาจะเงาไม่มากหนึ่งด้วยที่สายพันธุ์เขาไม่ได้เงาเท่าตัวบราซิเลียนแล้วก็สองก็คือผิวแห้ง
ครับ พวกนี้ค่าตัวมันแพงไหมฮะผมไม่รู้ราคาพวกนี้เลย
ถ้าตัวนี้ก็20,000บวกลบแล้วมั้งครับตัวนี้
ลูกเนาะ
ใช่ตัวลูกไซส์เล็กเลยนะ
ครับผิวเขาก็เหนียวเหนียวหน่อยนะฮะ
ครับไม่ได้อาบน้ำครับตัวนี้ใช่
อ๋อ อันนี้เป็นเต่าซูคาต้านะครับ
ก็ หงายท้องไปแล้วหนึ่ง
เต่าเด็กส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับหงายท้อง
ก็จะเป็นโซนที่อนุบาลลูกสัตว์ที่เกิดในศูนย์ของเราทั้งหมด
ครับน้องเต่าซูคาต้าอันนี้สูตรอันนี้เอามาให้เรียนรู้หรือว่าจำหน่ายด้วยครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีจำหน่ายครับเพราะเราเลี้ยงตัวหมดไม่ได้ครับก็คือลูกสัตว์ที่เกิดในศูนย์เนี่ย
ครับ
ถ้าอยากเลี้ยงก็แบ่งจำหน่ายได้
มาเรียนรู้กันก่อนที่นี่
ใช่จริงๆผมก็มีร้านอีกที่หนึ่ง ในเมือง
ชื่อร้านอะไรครับ
ตรงนู้นในเมืองจะเป็น DX Cafe ครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ยพิกัด
อยู่ตรงคูเมืองครับคูเมืองตรงข้ามโรงเรียนวัฒโนเดกูเดี๋ยวนี้สีสวยๆเยอะมากแต่นี้ก็ยังเป็นสี
เดกู ครับ
standard เหมือนหนูบ้าน
อันน่ะ น่ารักนะเดกู
เป็นหนูที่น่ารักครับหน้าตาเหมือนหนูแต่กินเหมือนกระต่าย
ใช่ครับของผมมี สีแบบสีเหมือน
ด่างขาวหลอดขาว
หนูท่อเลย แกตบี้กับหนูตะเภาแยกกันยังไงขนสั้น
หนูตะเภาก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งของแกดบี้
อ้าวเหรอครับ
แกดบี้ก็คือชื่อเรียกหนูเควี่หนู guinea pig ใช่ไหมครับ
อ๋อ
มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์เลย
ครับ
แต่ไอหนูตะเภาที่เราเรียกกันเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองหรือสายพันธุ์ลูกผสมทั่วไปแต่มันคือสายพันธุ์เดียวกันแม้กระทั่งไอหนูฮิปโปนั้นก็คือ
ครับ
หนูตะเภาสายพันธุ์หนึ่ง
พวกนี้เกี่ยวหญ้าให้กินได้ไหม
ได้ครับถ้าเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ
หญ้าเลี้ยงสัตว์หญ้าขนได้ไหม
ใช่ครับ หญ้าขนก็เป็นหญ้ากลุ่มหญ้าเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน
น้องอ้นนะครับตัวผู้หรือตัวเมียนะครับพี่โจ๊ก
ตัวนี้ตัวเมียครับ
เขาแทะเล่นหรือแทะกินครับ
แท้กินครับนี่คืออาหารหลักที่ขาดไม่ได้เลย
ครับ
นอกจากเยื่อใยที่เขาต้องการแล้วก็คือการลับฟันครับ
การลับฟัน
ใช่อันนี้หัวใจสำคัญเลย
ไม่งั้นฟันเขาผิดรูปอย่างนี้เลย
ใช่อันนี้ขนาดกินทุกวันกัดทุกวันฟันยังแบบโอ้โห
บิดยาว ถ้าสมมติว่ามันเริ่มยาวแล้วอะแบบอ้าวเกิดเผลอไม่ได้ใส่บ้องไปอะไรเงี้ย
โอ้น่าจะต้องหาหมอเพื่อจะตัดฟันแล้วครับ
อันนี้สีธรรมดาหรือสีพิเศษ
สีพิเศษครับแล้วอีกอย่างนึงคือมันแบบทำให้แบบกรงแฟนซีมากตู้เลี้ยงแฟนซีมากเพราะว่า
มีอะไรแล้วแต่อาหาร
กินอะไรเข้าไปใช่ออกมาเป็นสีนั้นกินแครอทอือออกมาเป็นสีส้ม
อืม
กินข้าวโพดอือออกมาเป็นสีเหลือง
อืม ครับ
ถ้ากินไม้ไผ่เนี่ยอือออกมาเป็นสีน้ำตาล
แต่เขาบอกก่อนว่าใครเลี้ยงพวกนี้นะไม่ชอบร้อนนะร้อนนี่ heat stroke ได้เลยนะ
พี่นนท์เดี๋ยวปีนี้งานทีเล็ก
ครับ
เรามีรายการพิเศษ
ครับ
สำหรับ
สฟิงค์หนูสฟิงค์
สปริงใช่ประกวดหนูที่น่าเกลียดที่สุดในโลก
อ๋อมีประกวดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
กลุ่มกระต่ายกระต่ายพี่โจก็เลี้ยงเยอะนะครับ
กระต่ายเยอะกระต่ายที่บ้านมีเยอะเลยครับ
กระต่าย ชอบมากเขาเลี้ยงง่ายถ้าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยก็เลี้ยงได้ไหมตัวเดียว
ได้เหมาะสำหรับเลี้ยงตัวเดียวกระต่ายจริงๆเลี้ยงตัวหนึ่งถ้าตัวเต็มที่แล้ว
ผมมีกรงแบบเนี้ย อ๋อเหรอครับ ครับ
ตัวละกรง
ผมอะ
ปลอดภัยสุด
เลี้ยงแบบ มีเมื่อก่อนกระต่ายไทย ยังไม่ถึงปีอะเลี้ยงมา2 ปี บริเวณบ้านปล่อยเลยธรรมชาติเชื่อไหมพี่โจ๊กทำลายล้างมากเลย
ครับ ครับ
ใส่ยาง
ทุกอย่างที่มันแทะได้
ใส่ไฟ แล้วก็พอเวลาเอารถไปเข้าศูนย์ดูใต้รถหมดเลยสายไฟผม
แทะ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 
ใต้รถคือปล่อยเหมือนธรรมชาติเลยนะครับผมก็ปล่อยวิ่งแล้วเขาออกลูกกันเลยนะครับ
ครับ
ก็ได้
คือเลี้ยงแล้วปล่อยวิ่งเล่นได้แต่ว่าเวลากรงอยู่อ่ะควรจะมีกรง คือ
ควรที่จะมีอย่างเงี้ย
นอกจาก ปลอดภัยเราแล้วยังปลอดภัยเขาด้วย
ครับ
ครับปลอดภัยตัวกระต่ายเองด้วยครับ
นั่นแหละของผมก็เอ๊ะกะธรรมชาติเอ๊ะทาง
เพราะเขาไม่รู้ เขากัดเขาแทะไปเรื่อยเลยแล้วไปกินบางอย่างแบบเป็นพวกเส้นใยอะไรที่มันย่อยไม่ได้ก็อันตราย
ทุกอย่าง ครับ เรามีกรงอยู่แล้วอยากจะเลี้ยงแบบในบ้านนะห้องแอร์ไปเลยเพราะกรงแค่นี้เขาเลี้ยงยันโตได้ไหมครับกรงแค่นี้
กรงแค่นี้เลี้ยงโตได้เลยครับถ้าสำหรับสายพันธุ์เล็กนะครับ
หรือต้องใหญ่กว่า ครับ
แล้วก็ปล่อย
ND เนี่ย ND ได้ครับเอ้ยไม่ใช่
ได้ ตัวนึงฮอลแลนด์ ได้ฮอลแลนด์ก็คือเป็นเล็กที่สุดของพันธุ์หูตกละ เวลาเราเปิดอยู่บ้านปุ๊บเราก็เปิด
ครับ
เขาก็วิ่งเข้าออกเอง กรงเขาก็จะมีอาหารกับน้ำที่อยู่ในกรงอยู่ตลอดเขาก็จะเล่นเสร็จกลับไปกินอาหารกินน้ำในกรงก็ไม่ไปไหนผมมีหลายๆตัวที่แบบดุก็มีเปิดกัดก็มี
อ่า ครับ
กัดหมาก็มี
กัดหมา
ใช่กระโดดกัดกระโดดเตะแบบกัดหมาแบบเป็นแผลเลย
โอ้โห
มีครับ
โหดจัดนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนี้ออกห้องนี้ไปดูข้างนอกก่อนโซนข้างนอก
ใช่ ไปดูเจ้าตัวสายพันธุ์ที่เป็นลูกผสมใหม่ก็ได้ตอนนี้จะแปลกนิดนึง
ได้ครับโอเค ป่ะ
เนี่ยนี่โตเต็มที่แล้วนะครับ
ครับ ฮะโตเต็มที่แล้ว
โตเต็มที่แล้ว
นี่ตัวผู้
กำลังผลัดขนครับ
โอ้ยน่ารัก
นี่เป็นรุ่นที่6แล้ว
รุ่นที่6แล้วอันนี้อะไรกับอะไรผสมกันนะครับ
ที่ผสม ND กับมินิเล็ก
ND กับมินิเล็ก
ครับ ต้อง ปกตินี้ผมเลี้ยงที่บ้านครับป้อนนมเล็กมันก็เชื่องติดคนแต่พอมาอยู่อย่างนี้ปุ๊บไม่ค่อยให้จับละ
ครับ
เหมือนมันได้วิ่งแต่มันก็วิ่งเข้ามาหาคนเองครับ
อันนี้กลางคืนเก็บไหม
เก็บครับนอนข้างในครับ
อ๋อกลางคืนเก็บ อย่างอยู่อย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงอย่างนี้นะครับ เราต้องให้อะไรเสริมไหมอาหารหรือเขากินยาแค่นี้
มีอาหารครับมีอาหาร ไม่ได้อันนี้ไอ้หญ้านี่ไม่ได้ให้กินเขากินเองแต่ว่าเราจะมีอาหารกับหญ้าแห้งเป็นหลักอยู่แล้ว
ไม่ได้ให้กินใช่ไหม อ๋อ
ครับมีอาหารของเขาปกติ หน้าตาก็จะออกไปทาง ND หน่อยนึงละแต่เป็นขนกำมะหยี่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้ และสักพักหนึ่งต้นไม้เล็กๆจะเหลือเหรอครับจะเหลือไหม
มะลิหมดแล้วครับ
โอ้อ๋อนี่มะลิเหรอครับ
มะลิครับมันเคยเป็นมะลิครับ
ตอนนี้มา โอ้มะลิเอ้ยแสดงว่าชอบมะลิกว่าต้นอื่น หรือเปล่าหรือต้นอื่นเพิ่งมา
ใช่ ก็อยู่พร้อมกันหมดครับ
อันนี้เป็นกระจกหรืออะคริลิกครับ
กระจกครับ temper ครับ
temper นี่เป็นกระจกที่ลบขอบหมดแล้วนะครับไม่อันตรายนะครับที่บ้าน
ครับ วาย
มีตัวผู้ตวงแต่เป็นสีน้ำตาลผมเอาไป cross กับมินิโคชินพี่โจ๊กว่าทรงมันออกมาเป็นไง
ขี้อ้อน กลมๆ
เล็กเหมือนมินิโคชินแต่สีเป็นบาม่าไม่ได้ตั้งใจหรอกคือที่บ้านผมก็เลี้ยงรวมนี่แหละแต่มันก็
มันก็เก่งนะผสมกันได้เนาะ
สามารถในแฮปกันได้
อันนี้เป็นไก่ที่เล็กที่สุดในโลกครับ
ไก่ที่เลี้ยงสุดในโลก
ใช่ซาลามอ
สลามอที่บ้านผมตัวคิดเอง
ลูกมันใช่ไหมครับ
ลูกมันครับ <laughs> แล้วทำไมมันต้องแบบอย่างนี้ด้วยพี่โจ๊กพี่โจ๊กหยิบตัวไอ้นี่หน่อย
เป็น ตัวแอนแอนใช่ไหม จริงๆเวลามันคึกแล้วมันแอนทุกตัวเลยนะพี่นนท์
เหรอ
เวลามันคึกว่ามันจะแอนอกสู้มันเป็นการคัดลักษณะมาเรื่อยๆหลายๆรุ่นจนแบบ
ครับ
เป็นนิสัยเป็นปกติของมันเนี่ยเวลามันคึกปุ๊บมันจะเนี่ยมันจะแอน
อ้าว ฮึบ ดูดิเฮ้ยเป็นไง
บางตัวแอนจนแบบหงายท้องไปเลยก็มี
เอาเหรอเฮ้ยปกติหัวมันต้องอยู่อย่างนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนี้หัวไปอยู่ข้างหลัง
หัวอยู่ข้างหลัง
เวลาจีบสาวนะครับสองตัวนี้ก็แบบแอนกันอย่างเงี้ยเอาแอนชนกันไม่ค่อยตีกันมันเป็นไก่กลุ่มหนึ่งที่เขาชอบเลี้ยงในตู้ส่วนมากเวลาไก่ประกวดหรือไก่แบบเปลี่ยนเขาจะเลี้ยงในตู้แล้วก็มองว่าเลี้ยงยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรามาเลี้ยงข้างนอกเนี่ยมันก็ปรับตัวได้นะครับ
ครับ อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม ครับ อ๋อ เขาถ้าเราเลี้ยงธรรมชาติเขาไข่ได้ปกติไหมออกลูกไหมหรือว่าเราต้องเข้าตู้ฟัก
ใช่ใช่ไม่ค่อย นี่มีลูกหมดแล้วครับไม่ผมไม่ได้ให้ฟักเลยก็เข้าตู้
เข้าตู้ เปอร์เซ็นต์มันก็จะได้เยอะกว่า
ผมก็กลัวเหมือนกันตอนนำมาเลี้ยงแรกๆเมื่อก่อนเขาก็บอกกันว่าถ้าเกิดเลี้ยงโดนฝนโดนแดดอะไรพวกนี้มันจะร่วงง่าย
ครับ ตอนเย็นแกหมดใช่ไหม
เก็บหมดครับก็อยู่ได้เฉยเลย
อยู่ได้เฉยเลย
ไม่โดนฝนโดนแดดปกติเลยกลายเป็นว่าอยู่ได้เหมือนไก่แจ้บ้านเราเลย
ครับดูตัวผู้ตัวเมียดูยังไงฮะ
ถ้าผมจับเชิงกราง
ตอนโตใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวเล็กผมไม่แน่ใจแต่ถ้าตัวโตผมจับเชิงกรางใช่ตูดมันจะแบบตัวเมียมันจะอุ่มๆย้อยๆกว่าตัวผู้เลย
จะตะเกียบเหรอ ครับ เห็นบางคนเขาบอกว่าตัวผู้อ่ะหางที่มันจะมีงอนๆอย่างเงี้ยแล้วตัวเมียลงอันนี้ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
งอน ไม่แน่ใจ
chameleon ก็มีนะครับ
มาดู chameleon ด้านนี้ก็ได้
พวก veiled chameleon นะครับ chameleon นี่พี่โจก็มีจำหน่ายนะครับ มีเรื่อยๆนี่
มีอยู่ครับ อันนี้ก็ประมาณ3 เดือน
สวยมากตัวผู้ไหมทรง
ตัวผู้ครับ
ทรงตัวผู้ 3 เดือน
สี ดูสีครับ
3 เดือนนี่โตไวมากเลยฮะ
ไว้อยู่ที่บ้านใหญ่กว่านี้อีกไอตัว
ตัว4 เดือนนะ
โตอยู่ที่บ้านใช่
อ๋อ
มันเป็นคอกเดียวกันแต่ว่ามันแบบเกิดไม่พร้อมกัน
ครับ อันนี้ short body เลยนะฮะเนี่ย อ๋อเขาหด <laughs> หางพวกนี้
อันนี้หางด้วนครับ
ไม่งอกใช่ไหมฮะ
ไม่งอกครับ
ไม่เหมือนอีกัวน่า
ไม่งอกครับ
อันนี้น่าจะเกิดจากการกัดกันตอนเด็กๆป่ะครับ
น่าโดนหนีบครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
พี่โจ๊กหนีบ
ประตูหนีบครับ
ประตูหนีบ
ครับ
หางขาดเลย โอ้โหน่ารักตัวผู้ใช่ไหมฮะ
ตัวผู้ครับเป็นไงสีที่จ้าถ้าตัวเมียก็สี ไม่เป็นออกสีน้ำตาล
ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่ประมาณเกือบปีครับ
เกือบปีแล้วเป็นพ่อได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
อย่างหื่นนะครับ
ยังหื่นเลย
พูดสังเกตง่ายตัวที่มันเริ่มหื่นก็คือ เนี่ยช่วงอัณฑะตรงๆใช่
ตรงๆอ๋อคือพร้อมสมบูรณ์
ป่องๆเนี่ยเห็นถ้าเห็นอาการเนี้ยเริ่มละ
หูนี่เรียกฟุตเหรอ หรือเชอรี่ใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ตัวนี้ขี้อาย
ของผมอะซื้อมา2 ตัวเท่าอายุเท่ากันไซส์เท่ากันแต่ปีหนึ่งโตคนฉีกแบบเหมือนคนละรุ่นเลยอะ
มันแล้วแต่ตัวพี่
เป็นบางตัวการดูดซึมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับบางตัวก็มันจะมีซูตัวหนึ่งไม่โตก็มีซูตัวจิ๋วอะแต่ตัวนั้นน่ะ2
ครับ
ปีแล้ว เพื่อนเขาตัวขนาดนี้แล้วตัวกินเหมือนกันเลยพี่นนท์
นั่นแหละ
กินดีไม่ได้แบบไม่ได้กินนะครับกินปกติแต่ไม่โตซูคาต้าแคระครับ
ครับ 2 ปี
2 ปีเลี้ยงในตู้อยู่ปีหนึ่งอันนี้เอามา
ไซส์นี้กี่ปีครับ
10 กว่าปีครับ
10 กว่าปี เป็นพ่อแม่หมดแล้ว
นี่ให้ลูกมา4-5 ปีแล้วครับแต่ตัวนี้ขี้อาย
และทรงยาวทรงสั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับผู้เมียไหมครับหรือ
ผู้ตัวไอตัวยาวๆคอดๆนะครับตัวผู้
อ๋อยาวจะเป็นผู้
ใช่จากเอวคอด
อันนี้เมีย
ครับที่เลี้ยงง่ายสุดละเลี้ยงง่ายกว่าซูคาต้า
เยอะ
แทบคือมันไม่ต้องปรับอะไรเลยกับบ้านเราไม่ต้องไฟเฟยก็แทบไม่ต้องกก
จริง ใช่ครับ เมื่อก่อนมันเป็นเต่าที่ไม่อยู่ในสายตาผมเลยนะแรกๆก็เล่นแต่พวกซูคาต้าเต่าใหญ่ๆนี่นั่นไปตอนหลังคือแค่อยากลองเพราะลองเลี้ยงติดใจครับ
ครับ แล้วอย่างนี้คือโตเต็มที่ของมันแล้วมันเลี้ยงในบ้านได้
ยกได้
ใช่นี่คือยังมีคอกเล็กๆในบ้านอยู่ได้บ่อนี้เป็นบ่อที่เต่าเดินสบายมากเดินแล้วมันเหมือนเดินไม่สุดอ่ะ
ครับ
มันโค้งมันก็เดินไปเรื่อยวนวนอยู่นั่นนะครับ
อย่างเงี้ยดีนะออกแบ
มันเดินวนตลอดเวลา
บกรงเต่าให้มันโค้งๆตอนแรกคิดว่าเป็นที่ช่าง จริงๆเป็นการออกแบบนะครับทุกท่าน เดินกันจนแบบว่าพี่นนท์ยังอยากจะเดินอีกสัก2 รอบ 3 รอบนะครับ
ครับ
และนี่คือนะครับศูนย์การเรียนรู้สัตว์น้ำประจำชาติไทยแล้วก็ทางโซนนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้สัตว์ชนิดพิเศษนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น น้องๆหนูๆวัยรุ่นนะครับอาม่าอาอึ้มอาเจกนะครับสามารถมากันได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลยครับเวลามาก็มากันทั้งครอบครัวอยู่แล้วส่วนมากใช่ใช่
ครับ มาทั้งครอบครัว บอกเลยว่าเพลินนะครับและที่นี่สถานที่จัดสะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะครับเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
แต่ช่วงตอนนี้ก็คือเป็นช่วง pre เนาะเรายังไม่ได้เปิดเป็น grand opening
ใช่ครับ
ครับจะโฟกัสให้ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบ น้ำอาหารรองรับให้แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยเข้าชมได้ทุกวันแต่ว่าก็จะไม่มีน้ำอาหารให้แบบ
อ๋อยังเป็นช่วงแรกๆอยู่
รับรอง ใช่
ใช่ครับก็คือ
แต่ว่าก็คือทุกวันก็คือมาได้หมดเข้าฟรีหมดครับ ครับ
มีสตาฟคอย
ครับครับมี
แนะนำด้วย
staff อยู่ตลอดครับ
ครับพิกัดตรงนี้ที่ไหนครับพี่โจขออีกทีหนึ่ง
อยู่ แยกเสมิงครับ
แยกเสมิง
ตำบลอำเภอหางดง
ครับ
ครับผมตรงข้ามอบต.หนองควายครับผม
มี map หรือยัง
มีแล้วเรียบร้อยครับ
map มีแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถ
เรียบร้อยครับ
search ได้เลย
ได้เลยครับตามชื่อนี้เลยครับ
search ตามชื่อนี้
Wild Nature Learning Center ครับ
ได้มาถึงเลยนะครับ
ครับก็มาก็ดู กำแพงสีเขียว
ตัวกำแพงสีเขียว
ครับ ในโซนทั้งตำบลนี้มีเขียวที่เดียวครับ
เขียวที่เดียว
ใช่ครับเขียวที่เดียวทั้งตำบลครับ
กำแพงจะเป็นรูปน้องสัตว์ต่างๆอยู่ทางด้านหน้าคือเตะตามากพี่นนท์มาครั้งแรกเจอกำแพงก็รู้เลย
ใช่ครับใช่ ครับ
ว่าใช่แน่นอนตรงนี้สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านผอ.โจ๊กมากเลยนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เราจะไปอะไรยังไงติดตามกันไว้นะครับพี่โจ๊ก จะปิดอยู่แล้วฝากอะไรไหม
ก็
ฝากอะไรไหมติดตามอะไรอีกไหม เฟซเฟิร์สเพจ
โหมันฝากเยอะมากเลย
มันเยอะมากเลย
ใช่
ไปหาเอาแล้วไปหาเอา
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ